สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาเจอกันในค่ำคืนของวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านอย่าแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ผมถึงมาเร็วกว่าปกติทุกทีอาจจะเจอกันนู่นนะฮะเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งไป เพราะว่าในขณะที่ผมกำลังอัดรายการอยู่ในเหลือเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะฮะฟอร์มูล่าวันก็จะลงสนามที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษครับเดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจตรงนั้นกันเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องฮะเดี๋ยวจะไม่มีเรื่องราวไปเขียนไปเล่านะครับในส่วนของ เอฟ วัน เนาะ ดังนั้นก็ถ้าเกิดว่าดู เอฟ วัน เสร็จแล้วมาอัดเนี่ยไม่ทันแน่ๆฮะจะดึกดื่นไปกว่าเดิมอีกก็เลยชิงมานะครับนะยังไงก็ใครที่ดูผมไม่ทันในช่วงค่ำคืนที่คลิปออกอย่างนี้ก็รบกวนผมไปติดตามผมได้ในพรุ่งนี้นะครับย้อนหลังพรุ่งนี้มะรืนนี้ตามสะดวกกันหน่อยแล้วกันนะครับ แต่วันนี้เราจะคุยถึงเรื่องราวของ KTM ครับค่ายส้ม แต่จะเป็นค่ายส้มที่ไม่ได้ใช่รุ่นใหญ่นะฮะแต่เป็นค่ายส้มที่เน้นไปที่ โมโต ทู ฮะ นะนะครับ โมโต ทู ผมจะไม่ได้คุยถึงทีมอื่นมากมายนะฮะจะไม่ได้คุยถึงนักแข่งคนอื่นมากมายจะโฟกัสไปที่ Agusto Fernandez นักแข่งที่ร้อนแรงที่สุดใน โมโต ทู ตอนนี้แล้วก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาก็คือ Pedro Acosta ซึ่งแน่นอนว่า นักแข่งคนนี้ก็เรียกว่ามีพ่อยกแม่ยกกันเนี่ยติดตามกันเพียบกันเลยทีเดียวนะฮะส่วนทีมอื่นคนอื่นเดี๋ยวจะเก็บไว้เล่าในโอกาสต่อๆไปซึ่งยังคงเหลือระยะเวลาอีกยาวนานนักกว่าที่ MotoGP จะกลับมาดังนั้นข้อมูลข่าวสารอาจจะไม่ได้เยอะอาจจะไม่มีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตเนี่ยก็จะนำเรื่องราวตรงนี้นะครับมาคุยมาเล่ามาเขียนกันให้ทุกคนได้ เสพกันไปสำหรับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ทุกคนทราบดีใช่ไหมครับว่าค่ายส้ม KTM เนี่ยพวกเขาเป็นเจ้าพ่อรุ่นเล็กรุ่นกลางเลยนะฮะ โมโต ทรี ก็เป็นแชมป์โลกปีที่แล้วนะครับ โมโต ทู ก็เป็นแชมป์โลกเช่นกัน นะฮะ ปีที่แล้วเนี่ย Pedro Acosta ครับนักแข่งหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับในขณะนั้นเนี่ยก็ขึ้นมาในรุ่น โมโต ทรี นะครับครั้งแรกแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นแชมป์โลกได้เลยทีเดียวนะฮะ ก็ไม่ต้องปล่อยให้นานนะฮะเดี๋ยวมันเสียของถูกดันขึ้นมาในรุ่นที่ใหญ่กว่าสูงกว่าก็คือเป็นแชมป์โลกปุ๊บในปีนี้ ปีต่อไปก็ถูกดันขึ้นไปใน โมโต ทู เลยนะฮะนั่นก็คือเส้นทางของแชมป์โลกรุ่นเล็กรุ่นเล็กนะครับสำหรับ KTM แต่ที่นี้รุ่นกลางนะฮะรุ่นกลางก็จริงๆจะว่าแล้วมันเป็นการเรียกว่าแย่งแชมป์โลกกันเองของสองนักแข่งในทีม KTM นั่นแหละ ก็คือเรมี่การ์เนอร์แปดเจ็ดห้ากับราอูล เฟอร์นันเดส สองห้า แต่สุดท้ายก็กลายเป็น การ์เนอร์นะครับที่เฉือนไปแบบวุดวิดคว้าแชมป์โลกไปได้นะต้องมาชิงดำกันเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องเสียของเหมือนกันฮะโดนแบบว่าผลักดันขึ้นมาในรุ่นใหญ่ในทันทีนะครับทั้งทั้งคู่เลยนะฮะก็ไปอยู่ในทีม Tech ทรี KTM นะครับก็ยังคงอยู่ในอยู่ใน KTM รวมทั้ง Pedro Acosta ก็ยังขึ้นมาในใน KTM ก็เลยทำให้ KTM ใน โมโต ทู ในปีนี้ก็คือกลายเป็นแบบว่านักแข่งหน้าใหม่นะฮะแต่โปรไฟล์ชั้นดีครับ ก็คือคนหนึ่งก็คือสามสิบเจ็ดเนี่ยเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนมาใช้เบอร์ห้าสิบเอ็ดเพราะว่าเบอร์สามสิบเจ็ดเนี่ยถูกใช้มาสำหรับคนที่อยู่ โมโต ทู ก่อนแล้วนั่นก็คือเพื่อนร่วมทีมของเขาเองฮะ Agusto Fernandez ก็ได้เลือดใหม่ขึ้นมานะครับที่กำลังห้าวๆมาจากแชมป์โลก โมโตทรี เหมือนหมาดเนี่ยนะฮะมันมาจับคู่กันกับนักแข่งที่เรียกว่าประสบการณ์สูงอีกคนหนึ่งนะครับใน โมโตทู นั่นก็คือ Agusto Fernandez ครับเฟอร์นันเดสก็ยังใช้หมายเลขเดิมของตัวเองฮะก็คืออยู่มาก่อนได้สิทธิ์นี้ก่อนนะเบอร์สามสิบเจ็ดนะฮะกลายเป็นสามสิบเจ็ดกับห้าสิบเอ็ด แต่ KTM ก็ทำให้ เอฟ ซี ค่ายทำให้ เอฟ ซี เนี่ยเรียกว่าใจหายใจคว่ำตั้งแต่ช่วงแรกนะครับทุกคนจะได้เห็นเลยนะฮะว่า โมโตทู ในปีนี้เนี่ยเปิดฉากมาแบบเรียกว่าร้อนแรงมากนะครับในส่วนของทาง นักแข่งดาวรุ่งพุ่งแรงของ วี อาร์ สี่สิบหก นะครับนั่นก็คือเซเลสติโน วีเอติฮะ วีเอติก็สามารถที่ชนะได้เบิ้ลนะครับแล้วก็เรียกว่าไม่ค่อยพลาดนะฮะในขณะที่ KTM เนี่ยนะฮะกลายเป็นว่าออกสตาร์ทมาแม้ว่าจะไม่ได้ว่าเลวร้ายนักนะครับแต่ก็มาเจอความร้อนแรงของคนอื่นอย่างนี้ไงฮะมันก็เลยทำให้กลบรัศมีไป นะฮะทำให้เราคิดว่าเอ๊ะ KTM ในปีนี้นี่จะร่วงหรือเปล่านะฮะอ่านะครับจะแบบว่าจะไหวหรือเปล่ารวมทั้งรุ่นเล็กด้วยแต่แต่วันนี้เราจะไม่คุยกันรุ่นเล็กนะครับแต่จะเกริ่นพอ พอให้ได้แบบว่าโอเคได้ได้รู้สักนิดนึงนะครับว่า KTM ก็เรียกว่าได้ลุ้นเหมือนกันนะครับในในรุ่นเล็กหมายถึงว่าลุ้นว่าจะยังคงป้องกันแชมป์ได้ไหมเพราะว่าทีมอื่นๆเขาก็ร้อนแรงอยู่นะฮะทีนี้กลับมาใน โมโตทู ฮะ กลับมาใน โมโตทู เนี่ยเรียกว่า KTM มาร้อนแรงในในการในการ test รถรอบสุดท้ายครับอ่าก่อนที่จะลงสนามพอลงสนามแรกมาเนี่ยนักแข่งทั้งคู่ก็เรียกว่า อาจจะปรับเนื้อปรับตัวกันไม่ได้ฮะโดยเฉพาะ Pedro Acosta เนี่ยโอ้โหนะฮะห้าวมากนะครับในในช่วง test พอมาตอนแข่งขันจริงเนี่ยล้มกระจายกันเลยทีเดียวครับล้มกันเรียกว่าไม่มีคะแนนกันต่อเนื่องแบบรัวๆกันเลยทีเดียวในขณะที่ Agusto Fernandez เองนะครับด้วยศักดิ์ศรีของนักแข่งมากประสบการณ์คนหนึ่งเนี่ย ก็ประคับประคองได้หัวแถวแต่ยังไม่มีโอกาสที่จะมาต่อสู้เพื่อชัยชนะอะไรแบบว่าเด่นชัดอะไรนักเลยนะฮะ นั่นคือสถานการณ์ของ KTM และดูเหมือนว่า ทีม Honda Asia นะครับทีมของก้องสมเกียรติจันทราเนี่ยกับไอโอกุระนี่ก็เก็บคะแนนช่วยกันฮะก้องก็เรียกว่ามาดีครับในในช่วงแรกๆนะฮะไอโอกุระก็ถือว่ามาดีเช่นกันนะผัดกันขึ้นหัวแถวนะครับขึ้นหัวแถวคู่ก็มีอย่างเงี้ยคะแนนก็เลยนำแบบป้าแบเบอร์ไปเลย คะแนนประเภททีมนะฮะ ในขณะที่ KTM เนี่ยยังเก็บไม่ได้เป็นกอบเป็นกำครับในส่วนของผู้นำคะแนนสูงสุดในตอนนั้นก็คือเซเลสติโน วีเอติเนี่ยก็เรียกว่าทีมนี้ก็จะมีอยู่คนเดียวที่ยืนตัวหลักนะฮะส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็คือแทบที่จะไม่มีแต้มมาช่วยเหลือกันเลยนะฮะคะแนนก็เลยทำให้คะแนนของก้องของไอเนี่ยก็ช่วยกันเก็บนะครับประเภททีมนะฮะเรียกว่าไล่ เรียกว่าทีมอื่นเนี่ยแทบที่จะไล่ไม่ทันกันเลยทีเดียวแต่พอนะครับพอสนามที่หก สนามที่หกเนี่ยเริ่มนะครับ KTM เริ่มส่งแสงส่องแสงชัดเจนนะฮะ หลังจากที่ Pedro Acosta นั้นคว้า pole ครั้งแรกให้กับตัวเองได้นะครับแต่มันน่าเสียดายที่ pole ครั้งนั้นเนี่ย ก็คือไปพลาดล้มเองนะครับในจังหวะที่ตัวเองก็ยังนำอยู่เนี่ยนะฮะ แล้วก็สนามต่อมานะครับที่สเปนนะที่เฮเรสเนี่ยก็เลยกลายเป็น Agusto Fernandez ที่ปลดล็อกบ้างครับ พอหลังจากนั้นมาก็ทำให้หกสนามล่าสุดเนี่ย KTM ช่วยกันเก็บคะแนนนะครับเก็บคะแนนช่วยกันมีมีโพเดียมคู่ด้วยนะฮะเลยแซงหน้า ทีม Honda เอเชียนะฮะ ประกอบกับก้องสมเกียรติก็ฟอร์ม drop ลงไปอย่างชัดเจนนะครับในขณะที่ไอโอกุระเนี่ยแม้ว่าฟอร์มจะยังคงนิ่งอยู่แต่มันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าทำให้แบบว่าคะแนนประเภททีมเนี่ยยัน KTM ไว้ได้ นะนะฮะก็เลย ก็เลยทำให้ Agusto Fernandez เนี่ยหลังจากหกสนามหกสนามล่าสุดมานี่ฟอร์มดีนะฟอร์มดีมีมีโพเดียมแล้วชัยชนะถึงสามครั้งในขณะที่ Pedro Acosta เนี่ยมาพลาดอยู่นิดเดียวนอกสนามนะฮะ ก็คือก่อนที่จะมีการแข่งขันกันที่อาร์เซนนะครับที่เนเธอร์แลนด์เนี่ย เขาไปซ้อมโมโตครอสแล้วไปไปขาหักฮะไปประสบอุบัติเหตุก็เลยทำให้เขาไม่ได้ลงนะฮะแต่ถึงแม้จะไม่ได้ลงเนี่ยการที่ Agusto Fernandez ชนะนะครับชนะได้ในในสนามล่าสุดที่อาร์เซนเนี่ยก็คะแนนก็เลยทิ้งห่างแต่แต่มันก็ไม่ถือว่าห่างเยอะมากมายนะครับแต่แต่ก็ทิ้งทิ้งไปแล้วนะฮะทิ้ง คะแนนของฮอนด้าเอเชียไปแล้ว นี่คือสถานการณ์ประเภททีมล่าสุด ทีนี้คะแนนของเขาในตอนนี้เนี่ยขึ้นมาเรียกว่าเป็นอันดับสองตีคู่นะครับก็คือ อันดับหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นเซเลสติโนวีเอตีอยู่แต่คะแนนเท่ากันนะทุกคนไม่ต้องงงนะครับว่าหนึ่งร้อยสี่สิบหกเนี่ยทำไมถึงมีหนึ่งมีสองเพราะว่าถ้าเกิดคะแนนมันเท่ากันเขาจะไปดูว่าใครชนะมากกว่า อ่านะครับแต่ถ้าชนะมากกว่าแล้วถ้าชนะเท่ากันสามครั้งอย่างเงี้ยก็จะไปดูว่าโพเดียมโดยรวมเนี่ยใครใครมีมากกว่า ซึ่งในตอนนี้ก็คือเวียติก็จะขึ้นหน้าไปอยู่ในตรงนี้ใช่ไหมฮะแต่มันมีเท่ากันไง อืมนะฮะแล้วสามคนนะครับไอโอกุระก็พ่วงมาอีกคนหนึ่งด้วยไอโอกุระนั้นมีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแต้มมาแต้มเดียวครับทุกคน แต้มเดียวเลยครับสามคนนี้ก็ต่อสู้กันแบบจริงๆเลยนะฮะในในคราวนี้ดังนั้นก็เปรียบเสมือนของการ reset ใหม่นะครับในสำหรับ โมโต ทู ฮะ reset ใหม่ก็คือ แข่งกันมาทั้งหมดสิบเอ็ดสนามเนี่ยตอนนี้ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบหกแต้มเนี่ยสามคนจะเท่ากันแล้ว สนามที่สิบสองที่จะเริ่มต้นในวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษเนี่ยก็ถือว่าดูซิฮะว่าใครจะออก ออกตัวได้ดีกว่าหมายถึงว่าออกออกสตาร์ทเรื่องของของคะแนนเนี่ยได้ดีกว่านะครับในสามคนนี้แต่ทำไมหัวข้อคลิปถึงจั่วมาว่าร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกันหกสนามล่าสุดทุกคนจะได้เห็นนะว่าอันดับหนึ่งในหัวแถวนั้นก็คือเซเลสติโนวีเอติเนี่ย อันนี้รู้สึกว่าจะไม่มีคะแนนไปถึงสามเลยนะฮะแล้วก็ชนะมาแค่ครั้งเดียวครับ ในขณะที่ ในขณะที่เฟอร์นันเดสเนี่ยทำสิ่งที่ตรงกันข้ามครับก็คือชนะถึงสาม แล้วก็มีโพเดียมนะฮะเรียกว่าไม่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 พลาดเลยนะฮะตั้งแต่ฝรั่งเศสมาเนี่ย นะครับไม่พลาดเลยก็คือเก็บคะแนนมาได้ตลอดแล้วก็เป็นคะแนนที่อยู่ใน top five top ห้าด้วยฮะหนึ่งในนั้นก็คือชัยชนะไงหนึ่งในนั้นคือมีโพเดียมไง ในขณะที่ วี เอส ตี เนี่ยแผ่วลงอย่างชัดเจนด่างอย่างเห็นได้ชัดเริ่มมาดีขึ้นหน่อยนึงก็เนี่ยแหละฮะก็สนามที่ผ่านมาเนี่ย คำว่าดีขึ้นก็ความจริงก็ ตกลงไปแล้วก็ค่อยๆไล่เก็บอันดับขึ้นมาก็จบอันดับที่สี่ได้ใช่ไหมฮะ ดังนั้นสถานการณ์ในแบบนี้จะไปบอกว่า คนที่ร้อนแรงที่สุดเนี่ยคงไม่ใช่ KTM เนี่ยก็น่าจะไม่ใช่นะแต่แต่ผมย้ำว่าเอาเป็นเอาเป็นหน้าตอนนี้นะฮะหน้าตอนนี้เพราะว่าเครื่องเริ่มติดแล้วไง ถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นนะครับในช่วงแรกเนี่ย ทำไมคะแนนถึงว่าโดนทิ้งห่างไปเยอะขนาดนั้นแล้วทำไมถึงค่อยๆไล่ขึ้นมาจนสุดท้ายก็อยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกในที่สุดสำหรับ Agusto Fernandez นะครับ มันจะมีอยู่สองประเด็นฮะประเด็นแรกก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการเซตรถของทีมงานนะครับ ที่นักแข่งเองพอถึงสถานการณ์แข่งขันจริงเนี่ยอาจจะ เรียกว่าอาจจะไม่ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้ตรงโจทย์ตรงประเด็นหรือเปล่าในส่วนหนึ่งนะฮะทีมงานก็อาจจะยังหลงทางอยู่เป็นเรื่องปกตินะครับอยู่ที่ว่าใครจะหลงนานขนาดไหนเท่านั้นเองนะฮะบางคนก็หลงไปทั้งฤดูกาลก็มีเลยนะฮะแต่นี่ก็คือโอเคละผ่านไปประมาณประมาณห้าสนามเนี่ยเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางนะครับนี่เป็นสถานการณ์แรกนะครับที่ทำให้ KTM เนี่ยหลุดหลุดไปนะฮะ Pedro Acosta ก็ล้มเยอะมากเลยในตอนนั้นทุกคนเห็นใช่ไหมจนช่วงแรกๆนะฮะแล้วทีนี้ประเด็นที่สองก็คือ การที่มันมีดาวรุ่งเนี่ยโผล่ขึ้นมานะฮะ มีดาวรุ่งที่ทำผลงานได้ดีอย่าง ตอนแรกก็คือจะเป็นวีเอติใช่ไหมฮะชนะมาอย่างเงี้ยอ่านะครับแล้วก็สองคนจากทีม Honda เอเชียทั้งก้องสมเกียรติทั้งไอโอกุระเนี่ยแข็งแกร่งเหลือเกินนะฮะ แล้วก็โทนี่อโบริโนโจโรเบิร์ตอย่างเงี้ยใช่ไหมครับพวกเนี้ยฮอเฮนาวาโรอย่างเงี้ย แต่พอแข่งไปแข่งมาประมาณห้าสนามขึ้นมาเนี่ย นักแข่งเหล่านี้เริ่มที่จะแบบว่า drop ลงไป drop ลงไป drop ลงไปฮะ แม้กระทั่งผู้นำคะแนนสูงสุดอย่างซิเลสติโนเวียติเนี่ยก็ drop ฮะ drop ลงไปไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ในในในช่วงหลังมานี้นะฮะอัตราการเก็บคะแนนเรียกว่าโดนทิ้งห่างยับแต่ก็ยังดีที่ทำช่วงแรกๆไว้ดีฮะคะแนนก็เลยอยู่หัวแถวเฉยๆในตอนนี้ฮะ ไอโอกุระถามว่าก็ยังโอเคอยู่ไหมนะครับก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับยังยังยังถือว่ารักษามาตรฐานของตัวเองได้อยู่นะฮะแล้วก็ก้องสมเกียรติก็เริ่มที่จะแบบว่าเก็บคะแนนไม่ค่อยได้เริ่มที่จะไม่มีแต้มอะไรไปอย่างเงี้ยหรือเก็บได้ก็จะเก็บได้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ คนอื่นก็หลุดไปโทนี่อาโบริโนอย่างนี้ฮอเฮนาวาโรนะครับค่อยๆที่จะหาโจโรเบิร์ตก็พลาดล้มไปเองในจังหวะบางสนามที่นำอยู่แบบเนี้ย ทุกคนเห็นไหมครับว่าหรือแม้แต่คู่แข่งคนสำคัญอีกคนหนึ่งคือคือไอรอนคาเนตนะฮะ ไอรอนคาเนตเนี่ยก็คือยังไม่ได้ชนะเลยนะครับแต่เขาเนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีในการ qualify ในการซ้อมแล้วก็เก็บโพเดียมได้อย่างสม่ำเสมอนะครับเฝ้ารอชัยชนะครั้งแรกของเจ้าตัวแต่ก็ในฤดูกาลนี้แต่แต่ก็ยังนะฮะแล้วมีหนำซ้ำเนี่ยก็ไปประสบอุบัติเหตุนะครับนอกสนามแล้วทำให้อาการมันไม่ดีขึ้นแล้วมันก็มาออกอาการตอนที่ลงแข่งรถอยู่เนี่ยจนต้องถอนตัวไปในที่สุดนะครับเพราะเลือดออกจมูกไงเราได้เห็นใช่ไหม เห็นไหมครับว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาจะค่อยๆผลงานจะค่อยๆ drop ไปไม่ว่าจะ drop มาจากฟอร์มการขับเองหรือว่า drop มาจากผลงานผลกระทบอะไรก็แล้วแต่มาเนี่ย มัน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 กลายเป็นว่า KTM เนี่ย เขาเรียกว่าไม่ได้ว่า ไม่ว่าได้ว่าติดลบไปเยอะไงฮะในช่วงที่ออกสตาร์ทมาแม้จะไม่ได้ร้อนแรงเนี่ยก็คือสามารถที่ยืนเลขตัวเดียวอยู่สำหรับ Agusto Fernandez เนี่ย นะฮะ อ่ะก็ต้องมาดูสถานการณ์นะครับในครึ่งหลังว่าจะเป็นยังไงแต่ผมเข้าใจว่า Pedro Acosta น่าจะกลับมาได้หมายถึงว่ากลับมาลงแข่งนะฮะอาการผ่าตัดขาน่าจะบอกว่าหายแล้วล่ะนะครับเพราะว่าจากนี้ไปก็ยังคงเหลือระยะเวลาอยู่อีกเดือนกว่าๆเลยนะฮะก็น่าจะมีคะแนนเรียกว่าช่วยกันนะฮะแต่ตัวเขานั้นเขาจะดีได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าก่อนที่เขาจะล้มไปเนี่ยกลับมาแล้วฮะทุกคน มีโพเดียมคู่แล้วคว้าโพได้ชนะได้นะครับแต่สุดท้ายก็ไปพลาดในโมโตครอสนะครับฝึกซ้อมนะครับในช่วงที่หยุดยาวไปนะฮะอ่าช่วงนั้นก็ไปซ้อมยังไงอีท่าไหนไม่ทราบนะฮะ มันก็เป็นเรื่องที่เราได้เห็นกันบ่อยๆนะครับว่าหลังจากวันหยุดสุดสัปดาห์ไม่ได้แข่งขันอย่างนี้ นักแข่งเขาก็จะไปลงแท็กฝุ่นกันนะฮะอ่าแล้วก็พลาดพลั้งมานะครับในกรณีในอดีตก็มีหลายคนนะครับที่ไปเจ็บหนักไปอะไรมาอ่ากระดูกกระเดี่ยวหักไปนะครับนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งอยู่เหมือนกันนะฮะ ดังนั้น ตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่า KTM เองเนี่ยก็อาจจะกลับมาทวงบัลลังก์อีกหรือเปล่า หลังจากที่อากิอาโยเนี่ยก็คือทำให้แฟนๆ KTM เนี่ย ใจสั่นกันกันมานะแต่ปัญหาหนึ่งของ KTM ที่ผมเชื่อว่าแฟนๆของทีมนี้น่าจะเป็นห่วงก็คือการที่นักแข่งดาวรุ่งในรุ่นเล็กรุ่นกลางในฟอร์มดีๆขึ้นมาแล้วจะเอาไปพวกเขาไปไว้ที่ไหนนะครับจะเกลี่ยพื้นที่ยังไง อ่านะฮะ คือยิ่งคุณมีดาวรุ่งเยอะๆเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้คุณ แน่นอนว่าการปั้นดาวรุ่งมันก็เพื่อที่จะเข้าสู่ premier class นะครับแต่ถ้ามันล้นน่ะคนนี้ก็ดีคนนี้ก็เจ๋งคนนี้ก็ระดับแชมป์คนนี้ก็รองแชมป์คนนี้ก็ผลงานน่ากลัวมากอย่างเงี้ยจะเอาใครกันแน่นะฮะมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะไปโดนทีมอื่นฉกตัวไปผมว่าตามจริงนะ KTM เอาจริงๆนะฮะคือถ้าคุณมาห่วงไว้เนี่ย มันก็ไม่มีพื้นที่เขาอยู่ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าในส่วนหนึ่งอันนี้มันเป็นความจริงที่ต้องยอมรับครับว่า KTM เป็นเป็นทีมที่ยังไม่สามารถสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับ นักแข่ง rookie ที่ขึ้นมาใหม่ได้นะครับการทำงานผมไม่รู้มาติดขัดยังไงแต่ KTM แม้ว่าจะป้อนสเปครถโรงงานให้ก็ตามนะฮะแต่ มันก็คือเป็นการผ่านการบริหารโดย ทีม Tech ทรีนะครับโดย เฮเวอร์พอนชารันเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าแกไปบริหารแล้วไปจูนกันยังไงมันถึงไม่ติดเพราะว่านักแข่งสองคนทั้งสองห้าทั้งแปดเจ็ดเนี่ยเป็นระดับแชมป์โลกรองแชมป์โลกโลกเลยนะฮะในในปีที่แล้วเนี่ยแต่พอขึ้นมาปุ๊บมันกลายเป็น ไปเทียบกับนักแข่ง rookie หน้าใหม่ในคนอื่นๆไม่ได้นะฮะ คนอื่นเนี่ยเขาอยู่เหนือขึ้นไปนะครับแม้แต่ดารินบินเดอร์ก็ยังอยู่เหนือนะฮะ อ่าถ้าเป็นมาโก้เบเชกี้ยิ่งไม่ต้องไปพูดถึงฮะ อ่าดิจานันโตนิโออย่างนี้ก็ก็เหมือนกันนะมีคะแนนที่ดีกว่าการ์ดเนอร์กับทางเฟอร์นันเดสครับราอูเฟอร์นันเดส ดังนั้นถ้าเกิดว่าปั้นมาเนี่ย ถ้าจะไปโดนทีมอื่นฉกเนี่ย ผมก็ว่ามันเหมือนประมาณว่า ให้ส่งนะฮะส่งแบบว่าขึ้นฝั่งเป็นเหมือนเป็นสะพานนะครับคอยปั้นคอยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าทีมตัวเองมันไม่พออย่างเงี้ยก็คงจะต้องแบบว่าแจกจ่ายให้กับทีมอื่นไปบ้างเถอะอะไรอย่างงี้ไง ถ้าเกิดว่าเขามาในรูปแบบนี้ผมว่ามันออกมาโอเคนะทุกคนว่าไหมฮะ ไม่ว่าคุณปั้นขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วแบบเอาแบบ มากักกันเองอ่ะ รักพี่เสียดายน้องคนนี้ก็จะดันคนนี้ก็จะอยู่จะอะไรยังไงเนี่ย ผมก็เลยเลยเลยมองว่าถ้าเกิดว่าดันขึ้นมาจนสุดแล้วนักแข่งเขามีที่อื่นที่ไปนะครับมีทีมอื่นมาสนใจเนี่ยก็ให้ให้เขาไปเถอะนะ <laughs> ดาวรุ่งซะเยอะขนาดนี้นะครับแต่อย่างในเสียนะฮะเส้นทางยังเหลืออีกเก้าสนามนะครับว่า Agusto Fernandez นะครับนักแข่งหมายเลขสามสิบเจ็ดคนนี้เนี่ยจะเรียกว่าทำผลงานได้อย่างร้อนแรงต่อเนื่องอย่างแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าชนะมาสองสนามติดแล้วไงฮะ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าจับตามองอย่างยิ่งรวมทั้งเจ้าหนู Pedro Acosta นะครับที่ฟอร์มกำลังดีแล้วมาดันขาหักก่อนจะกลับมารอบนี้จะเป็นยังไงนะฮะทุกคนโอเคครับจะค่อยๆทยอยเล่านะครับสำหรับใครที่ขอให้ไปวิเคราะห์เรื่องนั้นเรื่องนี้มาหน่อยนะครับก็ผมพยายามที่จะอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะพยายามที่จะตอบให้ได้แล้วแต่จังหวะและเวลาและโอกาสจะมาถึงนะครับทุกคนวันนี้ก็รีบไปดูฟอร์มูล่าวันก่อนสวัสดีทุกคนครับ